สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์นะคะ พาทัวร์รถมือสอง ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับน้ำหนึ่งด้วยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมกันนะว่าช่วงนี้มีรถเข้าใหม่มาเยอะเลย มีอะไรบ้าง แล้วก็ตอนนี้น้ำหนึ่งอยู่ที่โกดังสามของบริษัทเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยค่ะนะคะ มาอัปเดตอัพสต็อกนะคะ ไม่โซนช่างก็โกดังสามที่บริษัทเพชรยนต์ใครอยากเข้ามาดูรถสามารถเข้ามาดูได้เลย ที่บริษัทเพชรยนต์ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่งกรุงเทพค่ะนะคะ ก็เข้ามาหาน้ำหนึ่งได้เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรถกันดีกว่า เดี๋ยวพาทัวร์รถมือสองกันก็มีเข้ามารถกระบะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนี่นาวาร่าสี่ประตู สีขาวนะ หรือว่าจะเป็นนาวาร่าแคปสีดำอ่ะช่วงนี้จะมี Toyota ซี เอช อาร์ เข้ามาเยอะมากๆนะ เข้ามาเยอะมาก มีสีดำ สีดำเนี่ยปกติจะไม่ค่อยมีเข้ามานะ จะมีเข้ามาสองคัน ปล่อยไปละ ติดจองไปละคันหนึ่งเหลืออีกคันหนึ่งกำลังเข้ามา ตัวนี้ก็จะเป็น Toyota ซี เอช อาร์ อีกหนึ่งรุ่นหนึ่งคันค่ะนะ ตัวนี้สีขาวจะเป็นตัวรถ แฮชแบ็ก ห้าประตูนะคะ ใครที่กำลังมองหานะคะ รถ ห้า ประตูนะคะที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมานะคะ นี่ตัวนี้จะเป็น Toyota ซี เอช อาร์ ค่ะนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่า ให้ดูด้านท้าย ตัวนี้ค่าตัวอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบแปด หนึ่งจุดแปด มิตร นี่ด้านท้ายนะคะ การันตีสภาพเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพารับชมนะคะ ให้รอบๆนะคะ อาจจะไม่ได้เปิดดูข้างในนะ เดี๋ยวเดี๋ยวลูกค้าจะได้แบบว่าได้ดูหลายๆคันไปด้วยกันนะคะ ก็ ซี เอช อาร์ นะคะ ก็สามารถติด ติดต่อติดตามดูได้ในคลิปต่างๆได้นะคะ คลิปก่อนหน้านี้น้ำหนึ่งก็ลง ซี เอช อาร์ สีดำไปนะนะคะ ไปดูคลิปก่อนหน้านั้นได้เลยนะคะ นี่ ตัวนี้ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ไมล์อยู่ที่เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวดูให้ ตัวนี้นะคะ ไมล์อยู่ที่ รถทุกคันเราการันตีสภาพเดิม อันนี้ไมล์อยู่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพัน โล มีไมล์ประมาณ เก้าหมื่น ก็มีนะ ซี เอช อาร์ นะคะ ก็สนใจทักมาหรือจะเป็น Yaris Ativ นี่ตัวนี้ก็เป็นตัวเข้ามาใหม่ ป้ายทะเบียนอาจจะเป็นต่างจังหวัด เดี๋ยวมีการปรับเปลี่ยนป้ายทะเบียนเป็นกรุงเทพนะคะ เดี๋ยวมีการปรับเปลี่ยนป้ายทะเบียนเป็นกรุงเทพ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์ สองหมื่นหกพัน โล สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน อ่า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดสอง สปอร์ต เป็นตัวสปอร์ตถุงลมนิรภัยเจ็ดใบนะคะ นี่ สปอยเลอร์ด้านหลังสีดำนะคะ เสารับสัญญาณสีดำ เป็นตัวยาริสเอทีฟเนี่ยได้ชุดแต่งรอบคันอ่ะใครที่อยากได้แบบชุดแต่งรอบคันแบบเท่ๆ แม็กมีการเปลี่ยนมานะคะ มีเบ้ากันรอยนะคะ แล้วก็ติดคิ้วกันสาดกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าสีดำเงา สี่แสนหนึ่งหมื่น คันนี้ก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณเริ่มต้นประมาณ เจ็ดพัน ผ่อนยาวๆ แปดสิบสี่ งวด การันตีสภาพเดิมไมล์เพียงแค่ สองหมื่นหกพัน โล ไมล์น้อยมาก สองหมื่นหกพัน โล สเกิร์ตรอบคันค่ะ อ่ะ หรือจะเป็นตัวนี้ Yaris Ativ อีกหนึ่งตัว นี่ค่ะ คันนี้นะคะ เป็น อ๋อ จองแล้ว งั้นไม่เอาดีกว่า จองแล้วมาดูรถตู้กันบ้างค่ะนะคะ เดี๋ยวจะพาชมรถเรื่อยๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็นรถตู้เป็นเกียร์แมนนวล เป็นเกียร์แมนนวล เบาะหนังเข้ามาใหม่นะ ตัวนี้เข้ามาใหม่ รถตู้เราก็มี นี่นะคะ หรือจะเป็นรถกระบะแคป กระบะแคป อืม นี่ สีดำกับนิสสัน นาวาร่า Black Edition สองจุดห้า นะคะ นี่นะคะ อันนี้สีดำ การันตีสภาพเดิมทุกคันไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมยังไง ทักเข้ามาหาน้ำหนึ่งได้ตามเบอร์ด้านล่างที่ให้ไว้ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะนะคะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม เรามีรถให้เลือกมากถึง ห้าร้อย คันด้วยกัน เดี๋ยวน้ำหนึ่งดูข้อมูลนิสสันนาวาร่าสักครู่นะคะ นี่ สีดำ ใครที่กำลังมองหา อันนี้จะเป็นเกียร์แมนนวล เกียร์แมนนวลนะ เกียร์ออโต้รู้สึกว่าสีขาว จะมีสีขาวสี่ประตูที่เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็สีดำตัวนี้จะเป็นเกียร์แมนนวล เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา อ่ะ มาละ สีดำตัวนี้นะคะ ไมล์ สี่หมื่นแปดพัน โล สามแสนหกหมื่นเก้าพัน สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะคะ ค่าตัว เดี๋ยวป้ายทะเบียนมีการเปลี่ยนนะ อ่ะ ใครที่กำลังมองหานะคะ รถเอาไว้ใช้งานนาวาร่านี้ช่วงล่างแน่นหนึกนะ ช่วงล่างดี อ่ะ มาดู หรือจะมาอีกค่ายหนึ่ง จะเป็นตัว โตโยต้า ตัวนี้จะเป็นตัว Z Edition ค่ะ เป็นตัว Z Edition สีขาว การันตีสภาพเดิม ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ อ่ะ โห คันนี้ฟิล์มมืดมากนี่ให้ดูรอบๆคัน สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมทักเข้ามาได้เลย นี่ ก่อนปล่อยเราก็จะล้างทำความสะอาดให้ ตัวนี้ปกติแล้วตัวเตี้ยเนี่ยจะไม่ได้มีกันชนท้ายนะ แต่ตัวนี้ได้ตัวกันชนท้ายมา อันนี้น่าจะเป็นตัว entry แน่เลยนะคะ อ่า เดี๋ยวดูนิดนึง ตัวนี้จะเป็นตัว Smart Cab สองจุดสี่ Entry นี่เป็นตัว Entry นะคะ ตัว Z Edition คันนี้นะคะ อ่า เป็นเกียร์แมนนวลปี สองพันยี่สิบสามจุดยี่สิบสี่ สีขาว ไมล์เพียงแค่ สี่พัน โล ไมล์ สี่พัน โลสวยมาก สวยจริง ดูสิ ฟิล์มดำรถสวย อ่ะ มาดูสีขาวกันบ้าง เกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ได้เป็นเบาะหนังเกียร์ออโต้ หรือจะข้ามมาดูนาวาร่าคันนี้บ้าง ชอบคันไหน ทักเข้ามาได้เลย ทักเข้ามาหาน้ำหนึ่งแคปหน้าจอ แล้วก็ทักมาคุยกันได้ค่ะ ในเรื่องของเครดิตอย่าเก็บไว้ในใจนะ ยกหูโทรหาสอบถามได้เลย อ่ะ อันนี้คือนิสสันนาวาร่า นิสสันนาวาร่า Black Edition สีขาว สี่ประตู ตัวนี้ อ่า อุ้ย เป็นรถเข้ามาใหม่ สองจุดห้า อี แอล ตัวท็อป เบาะหนัง ถุงลมนิรภัย สอง ใบ ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบ ไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่นสี่พัน โล คันนี้ค่าตัวอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นาน สี่ประตูนะคะ เกียร์ออโต้ เนี่ยแหละที่หนึ่งบอก เพราะว่าเห็นแวบๆว่าจะมีออโต้เข้ามาสีขาว รู้สึกว่าออโต้จะเข้ามาสองคันด้วย หรือจะเป็นอัลติสค่ะนะคะ อัลติสเรามีเยอะมาก พี่ๆขา อัลติสนะคะ เป็นรถขายดีมากๆที่เพชรยนต์นะก็อ่ามี โอ้โห เดือนหนึ่งนี้ออกขั้นต่ำ สามสิบ คัน นี่คือขั้นต่ำนะต่อเดือนนะ ขั้นต่ำต่อเดือนนี้ อัลติสนะคะ ซื้ออัลติสซื้อที่เพชรยนต์ค่ะ คันนี้ สี่แสนกับอีก เก้าพัน ลดราคาจาก สี่สี่เก้า ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน โล อันนี้เป็นโฉม Minor Change นะคะ เป็นโฉม Minor Change ค่ะ แล้วก็โฉมล่าสุดจะเป็นโฉม All New อันนี้ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์นะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน โล อ่ะ มาดูต่อค่ะ อันนี้จะเป็น Honda นะคะ หนึ่งจุดศูนย์ Turbo เป็นสี Lamborghini <laughs> สี Lambo สีเทา Lambo ค่ะนะคะ เรียกว่าสีเทา Lambo ใครที่กำลังมองหานะคะ รถ อ่า ตัว Turbo นะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัว เป็น Honda City City คันนี้เดี๋ยวดูราคาสักนิดหนึ่ง ตัวนี้นะคะ ค่าตัวอยู่ที่ อ่า ตัวนี้จะเป็น หนึ่งจุดศูนย์ เอส วี ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์ ห้าหมื่น โล สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ค่ะ หรือจะเป็นสีดำคันนี้ เป็น Toyota Corolla Altis สีดำ อีกหนึ่งรุ่นหนึ่งคันค่ะ นะคะ มีสีดำ สีขาว สีบรอนซ์เงิน ชอบรุ่นไหนสีไหน อันนี้จะเป็น Vios นี่ Vios สีขาวหรือ Vios สีแดงค่ะ นี่ วีออสสีแดงสวยมาก ไมล์เจ็ดหมื่นโลค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัว high ตัวท็อปสุดยังไม่ได้ติดจอง ไมล์แปดหมื่นขับมือเดียวได้กุญแจสองดอกด้วยกันนะคะ สีแดงสวยมากได้เป็นเบาะหนังตัวท็อปสุดถุงลมนิรภัยเจ็ดใบคันนี้ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ป้ายแดงอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน ประหยัดจากป้ายแดงไปถึง สองแสนหกหมื่น หกหมื่น บาทเลยนะ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน คันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพันหนึ่ง ไมล์เจ็ดหมื่นโล ถุงลมนิรภัยเจ็ดใบสีแดงสวยมากนะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Honda บี อาร์ วี เป็นรถเจ็ดที่นั่ง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ไมล์อยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน โล อันนี้รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งจาก บี อาร์ วี เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ใครที่อยากได้รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะ อ่า ก็จะมี เอ่อ บี อาร์ วี Mobilio นะคะ แต่ตอนนี้ Mobilio น่าจะปล่อยไปแล้ว เหลือ บี อาร์ วี ค่ะ ตอนนี้เหลือสองคันละ เออ สามคันจะมี บี อาร์ วี ที่เป็นห้าที่นั่งด้านหลังกว้าง คันหนึ่ง อันนี้จะเป็นเจ็ดที่นั่ง สนใจทักเข้ามาค่ะนะคะ เอาติดเรามีเยอะมากนะคะ เรามีเอาติดเยอะมาก หรือ หรือ หรือจะเป็น เอช อาร์ วี ก็มี เอช อาร์ วี สีดำ สวยจริงอะไรจริง สนใจทักเข้ามาได้นะคะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะ Camry อ่า นี่ต่อไปมาดู Camry ดีกว่า อันนี้ก็คือพาชมเรื่อยๆเลยนะนะคะ ว่ามีรถรุ่นไหนคันไหนบ้าง ถ้าอยากดูภายในเพิ่มเติม แคปหน้าจอมาค่ะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งส่งภายในให้ หรือว่าอยากดูรุ่นไหนเพิ่มเติม แคปหน้าจอมาค่ะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งรีวิวให้ ถ้ายังไม่ติดจองนะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งรีวิวให้ก็ไปดูในคลิปได้เลยนะคะ อ่ะ เอ่อ โตโยต้า Camry รู้สึกว่ามีไฮบริดเข้ามา แต่ไฮบริดนี้จองไวมาก ไปไวมาก ถ้าเป็นไฮบริด คันนี้นะ เป็น สองจุดศูนย์ จี สีดำ ปี สองพันสิบเก้า ไมล์ เก้าหมื่น โล เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน เป็นโฉมหน้าล่าสุดของ Camry และ Camry อีกหนึ่งตัวค่ะ ก็คือคันนี้นะคะ สองจุดศูนย์ จี เช่นเดียวกัน ปี สองพันสิบเก้า เหมือนกัน อ่ะ คันนี้จะราคาถูกกว่า เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน เพราะว่าไมล์แสนสอง อันนี้ไมล์เก้าหมื่น ถือว่าระยะทางเหมาะสมนะ ถือว่าระยะทางเหมาะสมค่ะ ออปชั่นภายใน Camry เขาก็จะหรูหรา Accord เราก็มีนะคะ ที่เป็นคู่แข่งกันเนาะ ชอบคันไหนสนใจคันไหนก็ทักหาเราได้ นี่จะเป็น Altis โฉมใหม่นะคะ โฉม All New สีบรอนซ์เงินนะคะ เอามาดู Civic กันบ้างค่ะ ข้ามมาดู Civic กันบ้าง Honda Civic ใครที่เป็นสาวกคะ สาวก Honda อ่ะ นี่ค่ะ Honda Civic นี่เลย อ่ะ ดูป้ายหน้ารถดีกว่า Honda Civic คันนี้อยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน ปี สองพันยี่สิบ ไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน โล สนใจยังไงก็ทักเข้ามาได้ค่ะ นี่จะเป็น Honda Civic สีดำนะคะ เป็น เอฟ ซี เขาเรียกว่าตัว เอฟ ซี เราจะมี Honda Civic จะมี เอฟ ซี เอฟ บี เอฟ บี จะมีสีสีขาวเข้ามาใหม่นะคะ แล้วก็ ซี เอช อาร์ นี่ ซี เอช อาร์ สีขาวอีกหนึ่งคัน มีสีดำเข้ามาด้วย สีขาวเข้ามาเยอะมากอ่าที่น้ำหนึ่งเคยไปอ่านประวัตินะ ในตัวของ Toyota ซี เอช อาร์ เนี่ย มันก็เหมือนจะแบบ มาเป็นคู่แข่งของเอ่อ เอช อาร์ วี อยู่ที่ลูกค้าตัดสินใจอยู่ที่ลูกค้าเลือกนะ ก็ชอบแบรนด์ไหนค่ายไหนก็มาทดลองขับกันได้นะ ถ้าตัดสินใจไม่ได้ทดลองขับได้ค่ะนะคะ เรามีให้เลือกหลายรุ่นหลายแบรนด์ด้วยกัน ก็อยู่ที่ลูกค้าชอบนะคะนี่ด้านท้าย อ่าก็เป็นรถครอบครัว อ่าจะถือว่าเป็นรถครอบครัวเป็นรถห้าที่นั่งอ่ะแต่ด้านหลังก็กว้างเป็นรถห้าที่นั่งก็จะเป็นอ่าเป็นรถห้าที่นั่งแบบแฮชแบ็กห้าประตูอ่ะคือด้านหลังเนี่ยมองเห็นภายในก็ไปดูคลิปน้ำหนึ่งได้เลยอ่ะเดี๋ยวขอมาชแวบรถครอบครัวสักนิดหนึ่งนะคะ ขอมาดูรถครอบครัวสักนิดหนึ่งเริ่มจาก Isuzu ก่อนดีกว่า ตัวนี้นะคะจะเป็น Isuzu Mu X นะคะ Isuzu Mu X หนึ่งจุดเก้า Navionics นะคะ ขับเคลื่อนสองล้อ ปี สองพันยี่สิบ เกียร์ออโต้ไมล์แสนห้าราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ถือว่าระยะเอ่อ ก็ระยะทางเหมาะสมแล้วก็ค่าตัวก็ อ่าไม่ได้แบบว่า เอ่อค่าตัวก็เหมาะสมนะนะคะ สนใจยังไงทักเข้ามาแคปหน้าจอได้ อันนี้คือ Mu X หรือจะข้ามฝั่งมาเป็น Fortuner ข้ามฝั่งมาเป็น Fortuner ตัวนี้จะเป็น Black Top ที อาร์ ดี Sportivo ค่ะ เราก็จะได้ชุดแต่งนะคะ รอบคันเลยไม่ว่าจะเป็นตัว Mac นะคะ ชุดแต่งภายในค่ะนะคะลำโพง เจ บี แอล นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Black Top หลังคาดำนะคะ ตัว Black Top หลังคาดำ เดี๋ยวดูให้สักนิดนึงคันนี้ค่าตัวอยู่ที่เท่าไหร่ คันนี้นะคะ Fortuner ตัว Black Top อ่า ป้าย อันนี้ป้ายมีการคืนป้ายนะ จะเป็นตัว สองจุดแปด เครื่อง สองพันแปด ที อาร์ ดี Sportivo Black Top ขับเคลื่อนสองล้อปี สองพันสิบแปด ไมล์ ห้าหมื่นหนึ่งพัน โล เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน อ่ะ มาต่อกันต่อนะคะ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน เนาะ ตัวนี้ Black Top หลังคาดำค่ะ รถตู้เราก็มีให้เลือกนะ นะ หรือว่าจะเป็น Nissan Navara Black Edition คันนี้ สี่ ประตูเกียร์แมนนวลอีกหนึ่งคันนะคะ อันนี้จะเป็น Isuzu นะ นะคะ เราก็มีหลายแบรนด์ให้เลือกค่ะนะคะ Isuzu สีขาวนะ ตัวนี้จะเป็นตัว Mu X The Onyx นะคะ หนึ่งจุดเก้า เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นี่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน หรือจะมาเป็นตัวนี้สีดำ สีดำ สนใจคันไหนช่วงนี้ Isuzu นะคะ เข้ามาเยอะ Isuzu อุ้ยรถเข้ามาเยอะ Isuzu Fortuner เข้ามาแล้วไปเข้ามาแล้วไป ไปเร็วจริงนะคะ อ่ะ ตัวนี้สีดำนะคะ ค่าตัวอยู่ที่เท่าไหร่ เป็น สามจุดศูนย์ Ultimate นะคะ ขับเคลื่อน สอง ล้อปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์ หกหมื่น โล คันนี้ หนึ่งล้านกับอีก ห้าหมื่น บาท หนึ่งล้านกับอีก ห้าหมื่น บาท หรือ หรือ หรือมาดูตัวนี้ค่ะ Isuzu Mu X อีกหนึ่งคัน สลับกันเลย Mu X Fortuner <laughs> นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ ค่าตัวอยู่ที่เท่าไหร่นะ เป็นสีบรอนซ์เงิน เป็นสีที่ดูแลรักษาความสะอาดง่าย การันตีสภาพเดิมทุกคันจ้า ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้นสนใจยังไงก็ทักได้เลยนะคะ นี่ เดี๋ยวนะ ราคาคันนี้ใช่ไหม อ่ะ หกสอง คันนี้ คันนี้ราคาน่าจะยังไม่มา อ่ะ นี่ เป็นตัวเนวี่ขับเคลื่อนสองล้อ ตัวนี้ปี สิบหกจุดสิบเจ็ด ไม่ แปดหมื่นห้า หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน หกห้าเก้า คุ้มสุดเลย หกห้าเก้า นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ที อาร์ ดี หรือจะเป็นกระบะ ไฮแอท นะคะ ก็มี ไฮแอท มีสองคันเลย มีตัวโฉมหน้ายาวแล้วก็โฉมหน้าสั้นนะคะ และตัวนี้นี่ ตัวนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม แน่นอนดูโฉมหน้าก็รู้แล้ว เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆก่อน ตัว Space Cab นะคะ ถือว่าเป็นตัวเตี้ยนะ อ่า D-Max สามจุดศูนย์ S สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน ปี ยี่สิบสอง ไม่หมื่นโล ไม่หมื่นโลค่ะ สนใจยังไงทักมานะคะ อ่ะ นี่ อ่ะ รถตู้ไฮแอทฝั่งนี้ก็มีนะคะ แล้วก็มี Isuzu D-Max Isuzu Mu X นะคะ อ่ะ Mu X ทั้งสองคันเลยนะคะ สีขาว กระบะเราก็มีให้เลือกเยอะเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นกระบะตัวเตี้ย เป็นตัว Z Edition ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัว อ่า J plus ตัวเริ่มต้นตัวประหยัด สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นี่ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมทักมาหาน้ำหนึ่งได้เลยนะ อ่ะ อันนี้ติดจองและเสียดายคันนี้สวยมากนะ อันนี้ก็เป็นรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันค่ะ เป็นตัว Black Top เหมือนกันนะ หรือจะเป็นนี่ อ่ะ ก็ติดจองอีกแล้ว ป้ายติดจอง อ่ะ ตรงนี้สงสัยจะเป็นรถติดจองนะคะ ก็เรามีทั้งสาขาหนึ่งแล้วก็สาขาสองด้วยกันค่ะ สนใจยังไงก็ทักเข้ามาดูตัวรถได้เลยนะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม Yaris Ativ หรือเป็น บี โอ อันนั้นจะผ่อนอยู่ประมาณ สามสี่ พันเอง แต่จะเป็นเกียร์แมนนวล เป็นรถบ้านลูกค้าเทิร์นเข้ามา ออกจากป้ายแดงนะคะ แล้วก็ขับมือเดียว ขับมามือเดียวแล้วก็ครอบครัวใหญ่ขึ้นนะ ก็เปลี่ยนเป็นรถครอบครัวใหญ่ไปนะคะ ก็มา turn นี่ แล้วก็หรือจะเป็นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัว X Series นะ การันตีสภาพเดิมทุกคันนะคะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม ทักหาน้ำหนึ่งได้ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม อัลติสสีดำก็สวยมากเช่นเดียวกัน อันนี้เราก็มาอัปเดตนะคะ โกดังสามเรื่อยๆเลยแต่ละคันนะคะ ก็อ่าหน้าเปลี่ยนนะคะ ถ้าหน้าโกดังสามเนี่ยหน้าเปลี่ยนเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวน้ำหนึ่งจะมาอัปเดตเรื่อยๆ ก็จะมีฝั่งโกดังสามฝั่งโซนช่างบ้างเพื่อที่ให้ลูกค้าได้ดูกันเนาะว่าช่วงนี้นะคะมีรถอะไรเข้ามาใหม่ๆ มีรถที่ถูกใจคุณลูกค้าด้วยหรือเปล่านะยาริสสีเทาดำก็สวยเท่ไมล์น้อยนะช่วงนี้ยาริสเข้ามาไมล์น้อยทั้งนั้นเลย ส่วนใหญ่แล้วนะคะเอ่อจะเป็นรถที่เจ้าของเดิมอาจจะไม่สามารถส่งต่อได้นะเราก็ไปเอามานะคะ ส่วนแล้วก็รถ วีออส หรือว่า Altis เนี่ย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานค่ะ ก็หนึ่งรู้แหล่งที่มาที่ไปสองค่ะ ไม่ต้องกังวลเลยว่ารถเอ่อตรวจเช็คสภาพตามระยะไหมนะคะ เพราะว่ารถหน่วยงานส่วนใหญ่แล้วเขาจะเช็คเช็คสภาพตามระยะนะคะ แล้วก็เล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้น เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เดี๋ยวจะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ถ้าอยากดูคันไหนอยากดูพิเศษคันไหนเป็นพิเศษค่ะ ทักหาน้ำหนึ่งส่วนตัวได้เลยนะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆค่ะนะคะละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับน้ำหนึ่งด้วยค่ะ คลิปนี้ บ๊ายบาย